ผมว่ามันเป็นภาพที่เห็นชัดเจนว่าอาร์เซนอลเร่งร้อนขึ้นนะ
อืมอืม
กับตลาดซัมเมอร์เพราะว่าแบต้าเข้ามาเนี่ย แน่นอนว่าทำงานกับซิเมโอเน่กับอาร์เตต้าแอตมาดริดกับอาร์เซนอลสไตล์ไม่เหมือนนะ
อืม อืม
ผมว่าเขาต้องมาเรียนรู้ก่อนตั้งแต่แรกอันนี้ผมชอบมากเลยเดี๋ยวนี้แล้วก็เผลอๆแบต้าเนี่ยถ้าเทียบคนอื่นๆในบอร์ดประสบการณ์วัดได้หมดเลย
โอเคโอเค อืม
แล้วก็น่าสนใจว่าอาร์เตต้าพอเจอคนเก่าๆแบบเนี้ย
อืม
มาทำงานด้วยกันจากที่เป็นรุ่นเดียวกันประสบการณ์ใกล้กันอย่างเอดูเนี่ยจะไปกันได้ขนาดไหน mindset ของอาร์เซนอลคือการที่คุณล้มได้สามปีคุณต้องกลับไปเอาใหม่อ่ะ
อืมอืม
คุณต้องสู้เพื่อตรงนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นการที่แอนเดรียแบต้ามาเร็วเนี่ยถือว่าเป็นสัญญาณแรกที่น่าสนใจแล้วกันว่าคุณจะเร่งทำงานในช่วงซัมเมอร์ ตลาดซัมเมอร์กองหน้าปีกมิดฟิลด์อะไรที่คุณอยากได้เนี่ยสามสี่คนโดยเฉพาะแนวรุกคือ
อืม
option หลัก
อันเนี้ยเป้าหมายหลัก
หลังกลางไว้ก่อนเอาด้านบนอะเติมเข้ามาให้มันเต็มถ้าเติมทุกอย่างเต็มแล้วที่เหลือคือหน้าที่ของอาร์เตต้าแล้ว
อืม สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีพี่ยักษ์ครับสวัสดีพี่ยักษ์ครับ
ับก็สวัสดีครับมานะครับแหมหายไปนานเหมือนกันนะครับเออทำไมไม่ค่อยอยากเจอหน้ากันหรือยังไง
หายหายไปทำใจอยู่ครับเจอทีไรพี่ยักษ์ก็ยิ้มใส่ตลอดช่วงนี้
ต้อนรับก๊อตนะครับในยักษ์อยากคุยของเราในวันนี้นะครับเออจริงๆแล้วประเด็นเนี่ยมันอาจจะเป็น เอ่อเรื่องงานใหญ่เนาะในวันที่สิบหก
โอ้ครับ
มีนาคมนี้นะของก๊อตที่
ขอบคุณครับ
กำลังจะเปิดตัวในในโปรเจกต์ของเรานะครับก๊อตกูนเนอร์ and Friends นะแต่ว่าคุยเรื่องอาร์เซนอลสักหน่อยแล้วกัน ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ก๊อต
แหมชอบการคำนวณของพี่ยักษ์จริง
เออยอมยังยอมยังเอาไง
เอาเอาจริงก็ต้องต้องให้ในทางปฏิบัตินะครับให้พี่เขาดีใจหน่อยพี่ชายเขาอยากชูถ้วย
อ่าอ่าฮะ สิบนัดสุดท้าย
ครับผม
ถ้าชนะรวดทั้งสิบนัดจะมีแปดสิบห้าคะแนน
ถูกต้อง
ใช่ไหมฮะแม็กซ์สุดละ
แม็กซ์สุดละ
นี่คือเต็มสุดๆละ
เต็มที่เลยครับพี่
เพราะฉะนั้นลิเวอร์พูล ต้องการอีก เอาเอาเอา สิบห้าแต้มเท่ากันก็ได้เออก็เป็นแปดสิบห้าแต้มเท่ากันหมายถึงว่า
อ่ะ
นั่นหมายว่าลิเวอร์พูลชนะอีกแค่ห้านัด
ถูกครับ
อืม
ยากมาก
ซึ่ง ถ้าห้านัดแต้มมันจะเท่าคือแปดสิบห้าแต้มเท่ากัน แต่ผลต่างประตูเสียลิเวอร์พูลก็ยังดูดูเหนือกว่าแต่ให้ชัวร์ก็คือสิบหกแต้มจากยี่สิบเจ็ด
ใช่ดีกว่าครับ ถูกต้องถูกต้อง
เกมเอ้ยไม่ใช่สิจากสิบหกแต้มจากยี่สิบเจ็ดแต้มเต็มของลิเวอร์พูลเก้านัดสุดท้าย
อืมครับ เพราะถ้าว่าตามตรงคือเอาอย่างแรกเลยคือ
อืม
ด้วยด้วยผลงานตอนนี้อ่ะ
อืม
การขาดหายเป็นเกมรุกหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยอาร์เซนอลชนะรวดยาก
มันเริ่มส่งผลจริงๆนะ
ใช่พี่
คือคือจากตอนแรกแบบเอ้ยโอ้โหได้ความหวือหวาช่วงแรกๆโอ้โหมิเกลเมริโน่นี่ยิงสองประตูลงมาอ่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเกมเลสเตอร์ใช่ไหมครับใช่แต่ตอนหลังเห็นเลยครับว่า
อ่า
การไม่มีอยู่ของไคฮาแวร์ตซ์เป็นยังไงฮาแวร์ตซ์นี่ขนาดขนาดตอนอยู่เนี่ยคนยังอยากให้เห็นกองหน้าคนใหม่ใช่ไหมครับ
อืมอืม อืม
แต่พอฮาแวร์ตซ์ไม่อยู่อ่ะทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนี่แหละกองหน้าดีที่สุดที่เรามี <laughs> คือมันมันดีมันชัดเจนว่าคนที่เล่นตรงนั้นแบบธรรมชาติกว่านะแม้ไม่แม้แม้ว่าจะไม่ใช่เบอร์เก้าโดยธรรมชาติอ่ะ
อืม อืม
มันยังดีกว่าคนที่เพิ่งปรับไปเล่นอย่างเมริโนและที่สำคัญคือตัวสร้างสรรค์อย่างเมื่อบูคาโยซาก้าที่เป็นตัวเบอร์หนึ่งของทีมเนี่ย
อืม เออ
มันไม่อยู่มันก็หายเลยครับมาเตลี่ก็ไม่อยู่มาติโดเรกาก็ฟอร์ม drop อีกปีนี้
อืมเชียซุสก็จบ
มัน จบซีซั่นปิดเทอมอีกมันก็เลยโอ้เสร็จเลยครับปัญหาเกมรุกมันเป็นเรื่องเดิมๆที่ถูกพูดถึงกันนะครับ
ปิดเทอม อืม แล้วมันก็ อ่าเราอาจจะพูดได้ว่ามันอาจจะเป็นการวางหมากที่ผิดพลาดในช่วงตลาดฤดูหนาวที่ผ่านมา
ผมเห็นด้วยครับผมเห็นด้วยเลยเพราะว่ามันมีโอกาสเซ็น
อ่าใช่ไหม เพราะเราคุยกันตั้งแต่ตอนนั้นว่าแบบมันต้องมีอ่ะ
เอาแน่แล้ว
มันต้องมา
เหมือนอย่างโอ้โหมิเกล อาร์เตต้าก็สัมภาษณ์มาสามรอบอะแฟนอาร์เซนอลจะรู้ดีว่าต้องเอาเพราะว่ามันไม่ใช่สถานการณ์ปกติคือเชซุสเจ็บซาก้าเจ็บคือมกรามันเป็นตลาดการแก้ใช่ไหมครับพี่ยักษ์คือคือตาม
อืม อ่า อ่า ครับ
plan เนี่ยส่วนใหญ่คนยังไม่ค่อยซื้อกัน
อืมอืม
แต่ปรากฏว่าเบื้องลึกเบื้องหลังก็คือแหมพอเห็นโอลิวัตกินส์อายุจะสามสิบไม่หกสิบยังไม่อยากจ่ายสี่สิบห้าก่อนดีไหม
อืม อืม
แล้วปรากฏว่ามันไม่ทันจอร์ดูรันก็ไปอัลนาเซอร์และทีนี้วิลล่าเขาก็เลยยังไงต้องเก็บวัตกินส์สิ
อ่า ถูกต้อง
แล้วพอจะขยับไปหาแบบ plan B มากๆอย่างอัลบาโรโมราต้าจะยืมนะครับโมราต้าก็ไปกาลาตาสรายละมันดูไม่ทันไปหมด
ไม่ทัน เอ่อ
มันก็เลยเห็นภาพว่าการเจรจามันดูไม่ได้มีแผนหนึ่ง สอง สามอะไรชัดเจนอย่างเงี้ยคนก็เลยเห็นว่าเจสันไอโต้อาจจะยังไม่ work
มันเป็นเพราะว่าเออในตำแหน่งนี้ด้วยใช่ไหม
ถูกครับพี่
ผอเลยใช่ไหมว่าการเดินเครื่องต่างๆ
ใช่ ถูก
อืม
สำคัญเลยเพราะว่าจริงๆนอกจากตัวที่เป็นตัวหลักๆนะครับจริงๆเราพยายามเซ็นซาเวเรนีปานอ่าเป็นเป็น wonderkid คนใหม่
อ่าเด็ก โอเค
สุดท้ายก็คนนั้นก็ยังเซ็นไม่ได้
อืม
เอาเป็นว่ามกราเนี่ยเขาไม่เขาไม่มีผลงานเลยทั้งขาเข้าขาออกคือไม่ได้มีให้เห็นเลยว่าซื้อเข้าขายออกเป็นยังไง
อืม
มันก็เลยเห็นว่าอย่างล่าสุดเนี่ยน่าจะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเปิดตัวไปทางการก็คือจะได้ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ก็คืออันเดรียแบต้าอันนี้ประสบการณ์เพียบเลย
ครับ อันเนี้ยเหมือนเป็นการ เร่งดำเนินการแก้ไข อย่างรวดเร็วเพราะเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ได้ว่ะ
ถูกต้องเลยครับพี่ ยังไม่ได้ยังไม่ได้อ่ะเออ
ในซัมเออไม่ใช่ในซัมเมอร์ในตลาดซื้อขายช่วงเดือนมกราคมที่ทีมต้องการอ่ะ
ครับพี่
มันตอบโจทย์ไม่ได้เพราะฉะนั้นมันต้องหา
ใช่
เป็นมือดีมาเพื่อ
ถูกต้องครับ
รับช่วงต่อ
เพราะว่าตาม plan ตอนแรกตามข่าวสื่ออังกฤษบอกทั้งหมดคือหลังจบฤดูกาลนะครับถึงจะเลือกผู้อำนวยการกีฬาแบบถาวร
อืม อืมอืม
คือคุณคุณไอโต้นะเขาเป็นแบบชั่วคราวแล้วไอโต้เป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่จะจะขึ้นมาด้วย
อืม
เพียงแต่ว่าอย่างรายงานล่าสุดเลยเขาบอกว่าสุดท้ายเนี่ย ทั้งเจ้าของทั้งบอร์ดบริหารรวมถึงอาร์เตต้าเนี่ยเขาตัดสินใจแล้วว่าเอาคนมีประสบการณ์ไปเลย
อืม
ไม่ไม่ไม่ให้ลองละอืม
เกินเกินผอคนใหม่เลยอันเดียเบต้าเป็นยังไง
โอ้โห อันเดรแบต้าอย่างแรกเเขาอยู่กับแอตมาดริดสิบสองปี
อืม
ทำงานตั้งแต่เป็นแมวมอง ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคแล้วก็ผู้อำนวยการกีฬา
อืม อืม
เป็นกลไกสำคัญนอกจากเดียโก้ซิเมโอเน่เนี่ยเขาเป็นกลไกสำคัญที่ทำให้แอตมาดริดเนี่ยขึ้นไปท้าทายเรอัลมาดริดกับบาร์เซโลนา
อ่าโอเค
ยุคก่อนมันจะห่างหน่อยนะพี่นะอาจจะเป็นบาเลนเซียแทน
โอเค
แล้วผมไปเจอสัมภาษณ์หนึ่งของเขาเขาบอกว่าหน้าที่ของเขาคือการทำให้วงจรของซิเมโอเน่
อืม
มันยังอยู่คือมันจะหย่อนลงมาบ้างแต่เขาต้องดันขึ้นไป
อ่าฮะ
หน้าที่เขาเป็นแบบนั้น แล้วก็สิ่งที่เห็นคือซื้อเข้าขายออกค่อนข้างน่าสนใจอย่างกริสมันตั้งแต่รอบแรกที่มาเลยนะครับจากโซเซดัดแมดมาดริดเนี่ยเขาเป็นคนบินไปดิว
อืมอืม อืม
ขายไปให้บาซ่าอ่าดิวมารอบแรกสามสิบล้านยูโรขายให้บาซ่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรก็เขากำไรสี่เท่า
ครับ อืม อืม
ซื้อกลับมาสี่สิบล้านยูโรก็เขา
อืม
คือคือทำกำไรแบบนี้แล้วก็กองหน้าหลายๆคนอย่างดิวหรือโซเรส
อ่าโอเค
ที่เซ็นตอนนั้นเซอร์ไพรส์มากครับแล้วไปซีซั่นแรกได้แชมป์เลยเนี่ย
เออ ได้แชมป์เลยใช่ใช่ใช่
ก็ก็ก็เขาเหมือนกัน รวมถึงพวกเคียนทริปเปียพวกแบบเนี้ย
อืม อืมอืม
แล้วก็ภาพรวมของก็มีดิวไม่เข้าเป้าบ้างนะครับชัวเฟลิกซ์อย่างเงี้ยอ่า
อ่าโอเค
ชัดๆโตมาเลอมาสที่แพงๆ
อืมอืม
แต่ส่วนใหญ่ก็ เซ็นกองหน้าเยอะแล้วก็ผ่านการเขาเรียกว่าสร้างทีมใหม่ให้แอตเลติโกมาดริดสองรอบ คือผมไม่อ่านมาก้ามาเนี่ยสองพันสิบแปด สองพันสิบเก้าเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยแอตมาดริดเปลี่ยนถ่ายมากเลยครับเดียโกโกดินฟิลิเป้ลุยส์ควนฟราน
อ่าที่ใช้งานมาแบบ
ลูก้าแอกนองเดส
นานๆนะเออ
คริสมันไปบาซ่าโอ้นี่เกือบครึ่งแล้วนะฮะตัวที่เขาใช้เวลาหนึ่งซีซั่นแรกเนี่ยในการเสริมตัวผู้เล่นใหม่ๆมา
อ่าอ่า
เอ่อตอนนั้นจบอันดับสามแต่มาก้าเขียนบทความชมเลย
อืม อืม
ว่าซื้อมาใช้งานได้หมด
อืม
เอ่อมีหนึ่งนั้นมีคเรียนทิปเปียด้วยแล้วก็มีตัวผู้เล่นที่เขาเอามาเติมเต็มอ่ะ แล้วหลังจากนั้นซีซั่นถัดมาเอาโซเรสมาคนเดียวแชมป์เลย
อ่าฮะ
อืม อ่ากองหน้า
เท่ากับว่าทำงานอยู่กับแอตมาดริดสิบสองปี
ใช่ครับพี่
เป็นคนที่เป็นลมใต้ปีกของดิเอโกซิเมโอเน่
ถูกต้องเลยพี่
ซึ่งซิเมโอเน่นี่อยู่มาเป็นสิบปีแล้วมั้ง
เกินครับใช่อ่าอืม
อ่า คือถ้าเราพูดให้เห็นภาพเนี่ยในวงจรของการการเปลี่ยนถ่ายขุมกำลังเนี่ยผมผมพูดเรื่องนี้หลายรอบมากว่าคนหนึ่งที่ออกมาพูดในเรื่องนี้คือเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันบอกว่า ต่อให้คุณมีทีมดีขนาดไหนนะมันจะมีวงจรการใช้งานนะเต็มที่อะเฉลี่ยออกมาไม่เกินสี่ปี
จริงครับ
ซึ่ง ศิลปะขั้นสูงในการทดสอบว่า คุณดีพอมากแค่ไหน คือการเปลี่ยนถ่ายไอ้ช่วงเปลี่ยนถ่ายตรงนั้นแหละ ที่ที่มันจะทำให้ทีม สามารถขับเคลื่อนไปข้างหน้าโดยที่ไม่มีการสะดุดได้หรือเปล่า
ใช่ครับ
ซึ่งมันต้องใช้องค์คาพยพหลายๆคนหนึ่งในนั้นก็คือ
ถูกต้อง
ตำแหน่งเหล่านี้แหละอ่าผอ.
ผอ. กีฬาใช่
กีฬาคนเจรจานู่นนี่นั่นต่างๆซึ่งถ้ามองถึงตรงนี้
อืม
ประสบการณ์ในความเข้มข้นกับแอตมาดริดอันเดรียบาต้าก็น่าสนใจ
น่าสนใจ
คนอิตาลีใช่ไหม
คนอิตาลีแต่มีประสบการณ์ในสเปนเคยได้เจนัวปาม่า
อ่าคนอิตาลี อืม อ่าฮะ
พวกนี้นะครับแต่ว่าโดดเด่นสุดก็กับแอตเลติโกมาดริด
จะเริ่มงานเมื่อไหร่
ผมว่า
กับกับอาร์เซนอล
ผมว่าน่าจะเริ่มงานเดี๋ยวช่วงเบรกทีมชาติเนี่ยตามตามรายงานน่าจะเปิดตัว
อ๋อ คือคือไม่ได้รอซัมเมอร์ไม่ได้รอซีซั่นนะอ๋อโอเค
น่าจะ น่าจะเริ่มเลยครับ ผมว่ามันเป็นภาพที่เห็นชัดเจนว่าอาร์เซนอลเร่งร้อนขึ้นนะ
อืมอืม
กับตลาดซัมเมอร์เพราะว่าแบต้าเข้ามาเนี่ย แน่นอนว่าทำงานกับซิเมโอเน่กับอาร์เตต้าแอตมาดริดกับอาร์เซนอลสไตล์ไม่เหมือนนะ
อืม อืม
ผมว่าเขาต้องมาเรียนรู้ก่อนตั้งแต่แรกอันนี้ผมชอบมากเลยเดี๋ยวนี้แล้วก็เผลอๆแบต้าเนี่ยถ้าเทียบคนอื่นๆในบอร์ดประสบการณ์วัดได้หมดเลย
โอเคโอเค อืม
แล้วก็น่าสนใจว่าอาร์เตต้าพอเจอคนเก่าๆแบบเนี้ย
อืม
มาทำงานด้วยกันจากที่เป็นรุ่นเดียวกันประสบการณ์ใกล้กันอย่างเอดูเนี่ยจะไปกันได้ขนาดไหน
อ่าแต่อย่างน้อยก็น่าน่าจะเห็นภาพว่ามันเป็นการเตรียมตัวเพื่อ
อืม
เพื่อเดินเครื่องช่วงซัมเมอร์
ใช่ครับพี่
อย่างอย่างมี แบบแผนที่มันชัดเจนมากขึ้นไม่ใช่ว่าเอ้ย
ถูกต้อง
ซัมเมอร์จะเป็นใคร
ไม่สุญญากาศใช่ใช่ครับอืม
ไปทิศทางไหนอ่ะยังไม่รู้เอาตั้งแต่ตรงนี้แหละใช่ไหมฮะเออ
ถูกครับ
นั่นหมายความว่าซีซั่นนี้มันอาจจะอาจจะต้อง เออประมาณนี้แหละเหมือน
อืม
นั่งดูพวก บรรดา pundit หลายๆคนบอกว่า ตอนนี้นะยังไม่ต้องแหงนหน้าไปข้างบนนะเลิกแหงนหน้าแล้ว
ใช่ หันไปมองก่อนหันไปมองข้างล่างก่อน
ดูข้างล่างเออ หันไปดูข้างหลังเนี่ย ทำเป็นเล่นไปนะฮะถ้ายังแบบ
ใช่
ทรงๆสุดๆแบบเนี้ย
ถูก
ความเฉียบคมคาดหวังไม่ได้เกมรุกมันไม่รู้จะยิงได้หรือเปล่าในแต่ละเกมเนี่ยมันยากมาก
ครับพี่ อืม
หันไปข้างหลังเนี่ยไล่ขึ้นมากันแบบเรื่อยๆแล้วนะ
ใช่ ถูก
เออฟอเรสนี่ชนะแมนซิตี้ไปแล้วนะเชลซีมาแล้วเนี่ยเออใช่ไหมเออ
นอตติงแฮมฟอเรส เชลซีเดี๋ยวเจอกันเนี่ยวันอาทิตย์แมนซิตี้ สามนัดหลังอาร์เซนอลเสียไปแปดแต้มอ่ะพี่ยักษ์ได้ได้มาแต้มหนึ่งกับนอตติงแฮมฟอเรส
หมายว่ายังไม่ไม่ไม่ชนะสาม
เสมอสองนัดติดสี่เสียไปเจ็ดแต้มครับ
สามนัดได้แค่สองแต้ม
อืม
โอ้โห
เสมอแมนยูเสมอฟอเรสแพ้เวสต์แฮมคารัง
ยิงไม่ได้เลย
ยิงได้เนี่ยเดแคนไรส์ เพิ่งยิง
ออกก็ที่เสมอกับแมนยู
<laughs> ลูกเดียว
โอเค
สองนัดนั้นยิงไม่ได้เลย
นี่แหละครับ
ส่งผล
เป็นเป็นอาจจะเป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญที่
อืม
ทำไม การไล่ล่ามันมัน นิ่งลงมันลดระดับลงเพราะ
ใช่ครับ อืม
ตัวเลือกสุดท้ายแล้ว การทำประตูก็ยังสำคัญแหละเออ
ถูกอืม
ไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่ ถ้ายิงไม่ได้โอกาสชนะ มันก็ศูนย์น่ะ
ใช่ครับพี่อืม
เออ ซึ่งอันนี้คือสถานการณ์ล่าสุดที่ทัพปืนใหญ่เป็นแบบนั้นนะครับ
ครับ
ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่
ครับผม อีกแล้วนะ <laughs> ก็ต้องให้ลิเวอร์พูลครับโครงเส้นของวากว่า เออนะครับปีหน้าว่ากันใหม่อีกแล้วนะ
ใจจริงผมก็ยังไม่อยากจะคุยไอ้เรื่องนี้แบบเยอะมากนะแต่แบบ
เออเอาสักหน่อยก็ได้พี่
เสียวมันแบบว่า อย่าไปทะลึ่ง อะไรอ่ะ สะดุดขาตัวเองลื่นล้มในห้องน้ำอะไรเงี้ยนะ
เออใช่
รอรอให้มันอันนี้ดีกว่าแต่ว่าเออ อย่างที่เราคุยกันอยู่เรื่อยๆแหละเออมันมันมันภาพมันค่อนข้างชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ
มันมันค่อนข้างชัดแล้วอืม ครับ
ขอแค่แบบเล่นได้ตามมาตรฐานอ่ะมันอาจจะไม่ชนะรวดทุกนัดหรอกสำหรับลิเวอร์พูลอ่ะแต่ขอให้มันแบบเนี้ยอ่ะประคองกันไปเรื่อยๆมันก็น่าจะเพียงพอ
ใช่ใช่ใช่ ถูกครับ
เพราะโอกาสที่อาร์เซนอลจะชนะอันนี้เราก็ต้องคุยอย่างตรงไปตรงมาว่าโอกาสที่จะชนะสิบนัดรวดอ่ะ
ยากมากซีซั่นนี้ยังไม่เคยเกินสี่นัดเลยฮะชนะติด
ทำเบรกสูงสุด
ไม่เคยเกินสี่นัด
นะดูอืม
อ่าเพราะอ่าความเป็นจริงมาคุยกันก็แล้วมันไม่ใช่ชุดเล่นที่ฟูลที่สุดละ
ใช่ อ่าแล้วแล้วถ้าเราจะคาดหวังในสถานการณ์ณตรงนี้ที่อย่างที่ก้อนบอกว่า
ครับ
ทีมมันก็ไม่ได้ฟูลที่สุดไม่ได้อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุด
อืมอืม
มันจะไปแบบเข้าเบรกชนะสิบเกมรวดมากกว่าในช่วงที่ชนะสี่นัดรวดซึ่งทีมตอนนั้นน่ะ
ยาก ถูกถูกครับ
ดีกว่าด้วยซ้ำอ่ะใช่ไหมฮะอืม
ใช่แล้วลิเวอร์พูลยังมีช่องว่างให้พลาดได้พอสมควรเลยจากคะแนนสิบห้าคะแนนอะ
สองสามนัดก็ยังพอพอทนได้อยู่สำหรับลิเวอร์พูลนะ
พอทนพอทน ครับอืม
อืม
ก็
อ่ะนั่นแหละครับ ไปตรงไหนก็ค่อยว่ากันนะฮะ
อืม
ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาแหละว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะหวังว่า
อืมทุกอย่างก็รอร้อยเปอร์เซ็นต์ดีกว่าอืมอ่าว่าตามตรง
เออนะฮะ เออเก้าสิบเก้าจุดหกมันก็ยังไม่เต็มร้อยนะฮะพูดตรงๆนะฮะเออ
<laughs> โอ้โหคำนวณกันมา
มันก็ยังมีแบบ ไม่รู้ละลมพัดปิวเออสุดท้ายอ้าวไวรัสติดเชื้อขึ้นมาไม่รู้ไงเกิดอะไรขึ้นไม่รู้อ่ะ
<laughs> โอเค
อยู่ๆตุ้มตามขึ้นมาสงครามเงี้ยไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
เอ้ามาคุยเรื่องก๊อตดีกว่า
ครับพี่
อ่าจริงๆแล้วผมว่าในช่องทางของ Main Stand เนี่ยหรือหรือของผมเองก็ตามแต่ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นชื่อของก๊อตอยู่แล้วล่ะนะครับเพียงแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยมันจะเป็น big step แล้วกันเป็นก้าวที่มันใหญ่ขึ้นกับการกับการทำโปรเจกต์ของของตัวของก๊อตเอง
ครับพี่
เออเล่าให้ฟังหน่อยอ่ะก๊อตก๊อตกูเนอร์
โอ้โห
and Friends เป็นยังไง
เอ่อ ต้องบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ขอบคุณ Main Stand และทีมงานก่อนที่มองเห็นว่าเอ่อเรามีเรามี
อืมอืม
community ของ Arsenal เป็นแบบไหนนะครับแล้วก็ Gooner and Friends มันก็จะบ่งบอกความเป็นตัวผมเนี่ยแหละกับเพื่อนๆของผมแล้วก็แสดงออกถึงความเป็นเสากูเนอร์สแล้วกันว่าจริงๆแล้วเราเป็นแบบไหนเรามีคนเจ๋งๆอยู่มากมายเรามีคนที่มีแนวคิด
อืมฮึอืมฮึ อืม อืม อืม
แบบไหนเนี่ยถึงถึงมาเป็นเพื่อนกันในในความเป็น
อืม
รวมพลคนปืนใหญ่แบบนั้นนะครับแล้วก็
อืม
ถ้าช่วง step แรกที่เราจะเห็นเนี่ยเราจะเห็นความพิเศษ ทั้งจากแขกรับเชิญทั้งจากรูปแบบรายการที่ น้องๆทีมงานพยายามจะทำให้มันสดใหม่ที่สุด
เป็นรายการจะเดี๋ยวเดี๋ยวมีเป็นรายการด้วยใช่ไหม
เป็นรายการกับอาร์เซนอลผมว่ารายการที่แบบชัดๆเกี่ยวกับอาร์เซนอลในช่องทางหลักอ่ะ
อ๋อ เออยังไม่ค่อยมี
มันยังมีไม่มากแล้วก็
ยังไม่ค่อยมี
เอาเป็นว่าถ้าเบื้องต้นเนี่ยเราคงได้เห็นคนที่เฮ้ยคนนี้เชียร์อาร์เซนอลด้วยเหรอ
อ่าโอเค
อ่าคนนี้คนนี้เชียร์อาร์เซนอลตั้งแต่เมื่อไหร่หรือว่าหลัง
บางคนอาจจะคิดไม่ถึง
อาจจะคิดไม่ถึงก็ได้แล้วก็
อืม
step ต่อไปเราอาจจะไปไปถึงหน้าบ้านคุณเลยก็ได้
อืมอืม
เออว่าคุณทำอาจจะเป็น เอ่อคนชงกาแฟเป็นบาริสต้าอยู่แต่เชียร์อาร์เซนอลคุณเป็น chef's table คุณเป็นคุณหมอมันเป็น
อืม
step ที่เราอยากให้มันกว้างขึ้นเรื่อยๆกับความเป็น
อืม
friends เพราะว่า เอ่ออย่างถ้าอย่างในช่องผมผมก็พูดเสมอว่าถ้าคุณเป็น Gooners เราเป็นเพื่อนกันอยู่แหละแต่แต่เราอยากเห็นขยายภาพในวงกว้างให้เห็นภาพชัดๆว่ามันเป็นยังไงครับ
อืม อ่า จะเป็นการขยายฐานที่มันกว้างขึ้นใน ในรูปแบบหรือวิธีการที่ก๊อตทำอยู่แล้ว
ครับ
อ่าในการในการทำอยู่ในช่องของตัวเองเพราะฉะนั้นทางทาง Main Stand ก็เลยเหมือนเออ มันอาจจะมันอาจจะป้าในเรื่องของของความคิดของไอเดียที่คล้ายๆกันนะครับก็เลยเป็น God Gunner and Friends ขึ้นมา
ครับยังพูดเยอะไม่ได้ครับ <laughs> เดี๋ยว
ถ่ายถ่ายแล้วยังเริ่มแล้วเนี่ย
ขายแล้วอ่ะแล้วก็มันจะเริ่ม kick off นะครับด้วยงานงานเปิดตัววันที่ สิบหก
อ่า
มีนาคมนี้ที่ร้าน
เออเออเออ
The Trap เกษตร ซึ่งวันนั้นเดี๋ยวจะได้เห็น friend ที่เซอร์ไพรส์ต่างๆอ่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะพูดวันนั้นจะพูดโปรเจกต์ได้เต็มปากที่สุดว่าลง
อ่า
detail ได้เลยว่ามันมีอะไรบ้างกับทิศทางที่มันจะเกิดขึ้นรายการจะมา
อืม อืม
กี่สัปดาห์ครั้งกี่ช่วงเวลาทิศทางแต่ละ phase เป็นยังไง
อืม
แล้วก็ได้ไปดูฟุตบอลด้วยกันด้วยนะครับที่ The Trap เกษตร
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเองของแจกเนี่ยลูกเพจผมสนับสนุนเสื้อแท้มา สามสี่ ตัวแล้ว
เหรอ
<laughs> ครับแล้วก็มี
โอ้โห
ของแจกเพียบมีมีสปอนเซอร์ที่เป็นอาร์เซนอลก็สนับสนุนอีกคือแบบเต็มที่มากให้ให้งานเป็นงานปาร์ตี้ที่มันแบบ
อ่าอ่า อ่า โอ้โห ข้อมูลเหนียวแน่นนะ
เริ่มต้นโอ้ต้องขอบคุณมากเลยครับพูดแล้วดีใจมาก
เออ ข้อมูลเหนียวแน่นมากนะ ผมว่าหนึ่งอย่างที่ที่มันได้เปรียบก็คือ แฟนแฟนปืนใหญ่เอ่อเป็นกลุ่มเป็นก้อนที่มันไม่ได้มีหลายกลุ่มเกินไปอ่ะมันเลยแบบรวมกันเหนียวแน่นเออมันเป็นก้อนใหญ่จริงๆอ่ะอันนี้คือคือถ้าเทียบแบบอย่างแมนยูอย่าง
ครับครับ เห็นหน้าเห็นตากันอยู่แล้ว
ลิเวอร์พูลอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างจะ ตามพื้นที่ต่างๆกระจัดกระจายต่างๆนึกออกป่ะจำนวนมันเยอะใช่จำนวนมันเยอะ
โอเค จำนวนเยอะด้วย ใช่ใช่
แต่กูเนอร์สนี่คือแบบพอก็อตก็อตยืนขึ้นมารวมตัวกันเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหมันมาแบบเป็นกลุ่มก้อนชัดมากอะชัดมาก
ต้องขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณมากๆอืม
เพราะฉะนั้นสิบหกมีนาคมนี้นะฮะ
ใช่
The Gunners ถ้าใครยังไม่ได้ จองตั๋วเลยต่างๆนานาย้ำอีกทีก่อน
อืม อย่างวิธีก็ช่องทางของ The Trap เกษตรได้เลยนะครับสแกนคิว
ครับ
อาร์ Code แล้วเดี๋ยวมันจะมีใบโปรโมทเนี่ยกดเข้าไป
เดี๋ยวขึ้นตรงหน้าจอตรงนี้อ่า
ขึ้นเลยสแกน คิว อาร์ Code หรือว่า แอด แอดไลน์ก็ได้ The Trap เกษตรกดเข้าไปจองได้เลยแล้วก็ส่งหลักฐานการโอนเงินมันก็จะมี
ครับ
คิว อาร์ Code เข้างานได้เลยครับแล้วเดี๋ยวไปร่วมสนุกภายในงาน
อืม
ผมว่าพิเศษมากแล้วก็โหแขกรับเชิญผมว่าสนุกมาก
อ่ะหลังๆมันจะเป็นการเปิดตัวแคมเปญนี้แหละอ่า
เปิดตัวแคมเปญนี้
God Gunner and Friend
ถูกต้องครับกับ Main Stand
กับทาง Main Stand อย่างเป็นทางการ
นะแล้วผมก็จะมาอยู่ Main Stand อย่างเป็นทางการแล้วอ่า
อ่า เออแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปละ
อ่าอย่าอย่าเพิ่งสิครับอยู่อยู่ด้วยกันก่อนไม่เอาแล้วพี่ชาย
ไปแล้ว
กันนะ
หาเบียร์กินดีกว่า
ชิลแล้วนะฮะ
ปล่อยให้น้องๆทำแล้วเนี่ยเดี๋ยวก๊อตมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกไอ้แนทไอ้โตเดี๋ยวมึงมาเดี๋ยวต้องมา
ครับครับ
เดี๋ยวไล่เรียกมาให้หมดเนี่ยเออ
ครับ
ก็เท่าว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนั่นแหละครับเออแล้วก็เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ครับ
จะได้เปิดเผยโปรเจกต์ที่เราจะทำงานร่วมกันครับว่ามันจะมีอะไรบ้าง
ใช่ อืม
เฟสนี้เป็นยังไงบ้าง มีเขาเรียกว่านะ sequence ของงานในวันนั้นจะมีอะไรบ้างพอพอนี้ได้ไหม
โอ้โห
อ่าพูดคุยก่อนเกมอ่ะแน่ๆ
พูดคุยก่อนเกม
เกมเนี่ยแข่งกี่โมง
สองทุ่มครึ่งเอง
สองทุ่มครึ่งเวลาดีเจอเชลซีแมตช์ใหญ่อ่า
จบเร็วสบายสวยงาม ใช่เออแมตช์ใหญ่ด้วยก็คือผมว่าแน่นอนก็คือเปิดตัวผม
อืม อืม
เปิดตัว friend เปิดตัวโปรเจกต์
อืม อืม
ทั้งหมดเลยแล้วก็ sequence มันมีหมดเลยครับทั้งคุยภาพรวมงานวิเคราะห์มี
อืม
พี่ๆน้องๆเพจอาร์เซนอลก็ชวนมา
เออเออ
ให้มาพูดคุยมีหลากหลายทุกสไตล์มีหมดเลยพี่ๆที่แบบอืมมามาเออก็มาเออนะฮะมามามาแล้วเดี๋ยว
อ่าอ่า เฮ้ยมาได้ไง มีเหรอโอเค โอเคได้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 
อยากพูดมากเลยแต่พูดไม่ได้แล้วก็ แล้วก็มีมีแคมเปญพิเศษด้วยเดี๋ยวหน้าผมว่าตอนรายการออกน่าจะออกแล้วก็คือจะมี
<laughs>
การให้แสดงความรู้สึกร่วมกัน
อ่า
จากทางบ้านแล้วก็จากในงานด้วยหรือจะทำเป็นเหมือน เหมือนการตกแต่งไปด้วย ความรู้สึกจากแฟนบอลอาร์เซนอล
ข้อความนี้เหรอ
ข้อความเป็นวิดีโอเลยเป็นวิดีโอแล้ววันที่เราออกนี่น่าจะเรียบร้อยแล้วเป็นวิดีโอให้ให้ส่งเข้ามากับความรู้สึกจะได้เป็นเป็นความรู้สึกร่วมกัน
อ๋อโอเคโอเค อืม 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 อ่าน้ำหนึ่งใจเดียวกันหน่อยนะฮะ
เป็นภาพ น้ำหนึ่งใจเดียวกันหน่อยสวัสดีครับเราสาวกกูเนอร์สทุกๆคนนะครับโดยโปรเจกต์นี้นะครับผมอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกูเนอร์สนะครับมารวมพลรวมพลังและก็ร่วมกันอัดคลิปครับส่งกำลังใจให้กับสโมสรรวมถึงส่งกำลังใจให้กับสาวกกูเนอร์สทุกๆคนนะครับและที่สำคัญเลยเราจะนำมาจัดแสดงกันในงานเปิดตัวของ God Gunner and Friends Presented by Main Stand ด้วยโดยรายละเอียดการส่งคลิปนะครับแต่ละคนสามารถอัดคลิปวิดีโอเป็นแนวตั้งมาได้เลยนะครับแล้วก็ส่งผ่าน Google Form นะครับในลิงก์ทาง description นี้ได้เลยนะครับแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความรู้สึกไปด้วยกันได้ฟังความรู้สึกของเพื่อนๆพี่ๆ God Gunner ไปด้วยกัน
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยดูได้ในช่องทางของ Main Stand
ใช่ครับ
นะครับติดตามกันได้
มาครับ คุ้มมากหนึ่งร้อยยี่สิบบาทผมพูดไม่ได้จริงมา นะครับเดี๋ยวทีมงานโอ้เขาใส่คิดมาสุดยอดมากเนาะ
เดี๋ยวน้องมันจะด่าไม่ใช่เหรอ
เออน้องฟิลน้องต้นเนี่ย create มาน้องกัน
เออพี่ไป spoil หมดไม่ได้อย่างนั้นนะครับเอาเป็นว่าถ้าคุณเป็นแฟนอาร์เซนอลครับ
ใช่ใช่ครับ
สิบหก มีนาคมนี้ไปเจอก็ได้ที่ The Trap เกษตรนวมินทร์นะครับ
ครับพี่
นอกจากจะมาเชียร์บอลในการเจอกับเชลซีแล้วนะครับ มันก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะ kick off แบบแบบอย่างเป็นทางการกับ พื้นที่ community ของ The Gooners นะครับซึ่งผมรู้สึกว่า
ในพื้นที่
มันมันยังสามารถเติบโตได้อีกเยอะมากๆโดยมีก็เป็นนั่นแหละจะเป็น
ครับพี่
แกนนำเดินนำหรือก็ตามแต่แต่เออเป็นเพื่อนๆกันนะครับแต่ผมเชื่อว่าเป็น
เป็นเพื่อนนะ
commu ที่ที่น่าสนใจมากๆฝากแฟนๆปืนใหญ่ อาร์เซนอลด้วยละกันฝากก๊อตด้วยละกันนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
อ่ะ ช่วงท้าย เอาซะหน่อยดีกว่าเมื่อกี้เราเราค้างเติ่งกันมาว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้เรื่องของกองเชียร์ก็เรื่องนึงนะก่อนนะ
ครับ
แต่เมื่อกี้ก๊อตบอกว่า พอซีซั่นนี้มันสะดุดอีกแล้วพี่สามปีแล้วเนี่ย
ใช่
มัน มันจะเป็นความรู้สึกแบบไหนวะหมายความว่าคือพี่พี่กังวลว่าถ้ามัน ถ้ามันชินชาเนี่ย
อืม
มันจะยาวนะ
ถูกครับ
เออมันมันจะคุ้นชินไปเนี่ยมันจะยาวนะ
ใช่ ใช่ใช่เห็นด้วย
คุณต้องมีแบบ ปฏิกิริยาอะไรบางอย่างอะ
อืม
reaction อะไรบางอย่างที่มันแบบตอบโต้ในช่วงซัมเมอร์เนี่ย
ครับ ถูกต้องผมคิดว่าอย่างแรกสามปีเนี่ยเจ็บปวดอยู่แล้วล่ะครับเจ็บปวดผิดหวังเนี่ยต้องยอมรับเลยแต่ว่าหนักสุดมันคือหลังเกมเวสต์แฮมมาละทุกคนรู้ดีว่า
เออ อืม อืมอืม แพ้คาบ้าน
แพ้คาบ้าน
ไอ้แมตช์นั้นน่ะใหญ่
ผมว่าแมตช์นั้นนะทุกคนรู้ดีเลยว่ามันส่งผลแบบมหาศาล
มันเออเออเออ
แล้วพอผ่านมาถึงทุกวันนี้แฟนอาร์เซนอลก็เลยเข้าใจละ หนึ่งคือทุกวันนี้เราจะคุยกันก่อนว่าถ้าเราไม่ได้แชมป์เราต้องยอมรับว่ายอมรับคนที่ดีกว่าให้ได้ก่อนให้เกียรติเขาว่าเขาสมควรได้
อืม อืม
มันจะทำให้เราเบาขึ้นก่อนอันนี้ที่คุยกันเองก่อนนะครับ
อืม อืมอืม
อย่างที่สองคือเหมือนที่พี่ยักษ์บอกเลยเราจะสังเกตการสโมสรนี้ไปด้วยกันครับว่า
อืม
mindset ของอาร์เซนอลคือการที่คุณล้มได้สามปีคุณต้องกลับไปเอาใหม่อ่ะ
อืมอืม
คุณต้องสู้เพื่อตรงนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นการที่แอนเดรียแบต้ามาเร็วเนี่ยถือว่าเป็นสัญญาณแรกที่น่าสนใจแล้วกันว่าคุณจะเร่งทำงานในช่วงซัมเมอร์ ตลาดซัมเมอร์กองหน้าปีกมิดฟิลด์อะไรที่คุณอยากได้เนี่ยสามสี่คนโดยเฉพาะแนวรุกคือ
อืม
option หลัก
อันเนี้ยเป้าหมายหลัก
หลังกลางไว้ก่อนเอาด้านบนอะเติมเข้ามาให้มันเต็มถ้าเติมทุกอย่างเต็มแล้วที่เหลือคือหน้าที่ของอาร์เตต้าแหละ
อืม อืม
ว่าคุณใช่หรือไม่ใช่กับการพาทีมไปสู่ความสำเร็จ
อืม
แต่ตอนนี้มันเหลือช่องโหว่เนี่ยที่บอร์ดบริหารถ้าเติมเข้ามาเราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแต่ mindset ทุกอย่างถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นการเสริมทัพตรงไหนขอให้ความคิดมันคือไปสู่การเป็นแชมป์ครับนอกเหนือจากการเสริมทัพสิ่งหนึ่งที่แฟนบอลอาร์เซนอลอยากให้มันเกิดขึ้นคือการรั้งตัวผู้เล่นตัวหลัก อีกหนึ่งสัญญาณสำคัญแบบที่วิยักษ์บอกว่าถ้าเราจะไม่ชินชาเรายังสู้เพื่อความสำเร็จอยู่คือการรั้งวิลเลียมซาลิบาครับ
กำลังจะหมดสัญญา
เหลือสัญญาแค่สองปีแล้วมีข่าวกับเรอัลมาดริดถ้าต่อสัญญาได้ถ้าทำให้เขาอยู่ต่อได้ผมว่ามันก็เป็นภาพที่ไม่เหมือนยุคก่อนในของเอมิเรตส์อ่ะ
อ๋อ อืม มันคือสัญญาณ
ใช่
มันมันคือสัญญาณบอกว่า เรากำลังสร้างทีมเพื่อสู่ความเป็นเลิศ
ใช่ครับพี่ถูกต้อง
มันจะไม่ใช่แบบเหมือนกันครับมันจะทุกผมว่าทุกทีมมันมีแบบทีมทีมที่ลุ้นแชมป์นะมันมันจะมีแบบสัญญาณแบบนี้ว่า
อืม
ถ้าคุณเอ็นอ่อนให้กับตลาดซื้อขายยอมปล่อยตัวหลักออกไปหรืออะไรก็ตามแต่สัญญาณมันจะบอกว่าเหมือนมันไม่จริงจังอ่ะเอออะไรอย่างเงี้ย
เออ เอาไหมเนี่ย หรือว่าจะเอาแค่ top four ใช่ครับ
เออ อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นอะไรอย่าง
เห็นด้วยเห็นด้วยอันนี้คือ react ที่จะกลับมา ซึ่งผมว่าตั้งแต่วันนี้เลยอะแฟนอาร์เซนอลทุกคนติดตามเรื่องนี้มากเป็นพิเศษ
อืม
ผมว่ามันเป็นปีแรกๆเลยที่แฟนอาร์เซนอลอาจจะไปค้นประวัติผู้อำนวยการกีฬาเหมือนนักฟุตบอลคนหนึ่งเลยอะ
อืม เออเออ
เพราะเราอยากเห็นว่า เฮ้ย เอดูไปละ เจสันไอโต้ยังไม่ work คนใหม่มันเหมือนเป็นอีกหนึ่งยุคเหมือนกันนะครับ
อืม
ที่เราจะเห็นว่ามันจะผลักดันกันไปถึงตรงไหน อันนี้เป็นจุดสำคัญ
อืม
แล้วก็ต้องไม่ชินชาแบบที่ยักษ์บอกถูกต้องเลย
อย่าอย่าเด็ดขาด
ต้องต้องมองข้างบนไปเรื่อยๆอ่ะ
อย่าอย่าแบบรู้สึกว่าเออแค่นี้ก็ดีแล้วอย่าเด็ดขาด
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่งั้น ไม่งั้นมันมันจะจมปลักนานมากครับอืม
ถูกถึงตรงนี้ก็ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วครับ ปีหน้าก็ยี่สิบสอง
ดูดิ
ปีแล้วแป๊บเดียวอ่ะพี่ยักษ์
ดูสิแป๊บเดียวแป๊บเดียวมาสองพันสี่อ่ะ
แป๊บเดียว สองพันสี่ ปีหน้า ยี่สิบสองปีแล้ว
สองพันสี่คือปีไร้พ่ายนะ
ไร้พ่ายใช่ครับ
โอ้โหตั้งแต่ไร้พ่ายเลยเหรอ
ใช่ครับ สนามใหม่ยังไม่ได้สัมผัสเลย
เออว่ะ
ยี่สิบสอง ปี
เออว่ะ โห
<laughs>
นั่นน่ะทำเป็นเล่นไปนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวมันจะ
มันจะไป
ไปแต่สามสิบเหมือนลิเวอร์พูลอีกแล้ว
นี่นะฮะ เดี๋ยวต้องมาคุยกับพี่ยักษ์อีกรอบเลยนะฮะ
เพราะว่านี่แหละเพราะมันชินชาแบบนี้ไงฝั่งลิเวอร์พูลมันถึงแบบสามสิบปีอ่ะ
ครับโอ้โห
คือโอเคอ่ะการการการมาเจอคล็อปอ่ะมันเป็น ใช่แหละมันเป็นการตัดสินใจมันถูกต้องที่สุดครั้งหนึ่งบนหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรนะแต่ระหว่างทางอ่ะ มันจะมีบางช่วงบางตอนครับที่แฟนๆลิเวอร์พูลเริ่มรู้สึกว่าแบบ โอ้โห ทำไมการบริหารจัดการมันดูมันดูไม่มีสัญญาณของการเป็นทีมลุ้นแชมป์อ่ะ
ครับ
เออ
เข้าใจ
ผู้จัดการทีมโค้ชเฮ้ยทำไมเราพึงพอใจกับแค่ แชมป์บอลถ้วยกับ top four วะ
อืม
ต่อให้เป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะเออ นั่นแหละครับถ้าถ้าคุณปล่อยช่วงเวลาตรงนั้นมันเกิดขึ้นอย่างยาวนาน มันมันจะอยู่ในหลุมตรงนั้นน่ะเป็นลูปแบบวนอยู่นั้น
ครับ แล้วมันใช้เวลานานด้วยนะ
ใช้เวลานานใช้เวลานานจนกระทั่งมันมา
จริง
มันมาเจอคนที่ถูกต้องนั่นแหละครับ
ครับ
ผมก็ไม่รู้ว่า คนณปัจจุบันคือคนที่ถูกต้องของทัพปืนใหญ่หรือเปล่าแต่ว่า
อืม
มันยังพอมีเวลาให้ให้เขาพิสูจน์
ใช่
อาร์เตต้าเนี่ย
อืม
ถ้าถ้าซัมเมอร์นี้ได้เห็นปฏิกิริยาตอบโต้ที่ ที่มันดูดีนะฮะซีซั่นหน้าก็ก็สู้กันใหม่นะครับ
อืม ครับ ผมนึกย้อนถึงเอดูเลยครับ ย้อนกลับไปก่อนเริ่มฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับที่โปรเจกต์มาเริ่มมาบ้างแล้วเนี่ยเอดูกัสปาเนี่ยแหละ
ครับ อืม
เป็นคนที่ทำให้อาร์เซนอลต้องไม่ชินชากับความที่ จะจบแค่ top four ครับ
เออ
คือตอนนั้นในฐานะผู้อำนวยการกีฬา เอดูบอกว่าคนในสโมสรส่วนใหญ่ โอเคกับการจบ top four เอะ
ซึ่งไม่ถูกต้อง
ซึ่งไม่ถูกต้องเอดูเขาก็แจกแบบฟักแฟงแตงกวาแล้วเขาเขาเขียนเลยนะฮะใน The Athletic เนี่ย
เออ
แล้วเขาบอกว่า เอ้ยมันไม่ได้ตอนผมอยู่อ่ะที่เขาเป็นแชมป์
อืมอืมอืม
กับเวนเกอร์อะ mindset มันไม่ใช่แบบนี้เขาก็เลยพูดตั้งแต่วันนั้น
อืม
สองพันยี่สิบสอง บอกผมพูดใครก็ตลกผม
อืม
แต่ว่านั่นแหละคืออย่างน้อยอ่ะได้ไม่ได้ไม่รู้ล่ะแต่ความคิดคุณต้องไปอยู่ตรงนั้นสโมสรนี้มันต้องไม่ใช่พื้นที่ top four ซึ่ง
ทัศนคติสำคัญอืม
ซึ่งน่าสนใจมากเลยการที่แอนเดรียแบต้าจะเข้ามาเนี่ยแหละครับนอกจากการทำงานในเรื่องการเสริมทัพทัศนคติ อาร์เตต้าด้วยบอร์ดบริหารทุกคนด้วยอ่ะมันต้องมันต้องกลับไปตรงนั้นนะครับอืม
อืมอืม อืม นั่นแหละโจทย์ใหญ่ครับโจทย์ใหญ่ที่เราจะได้เห็นกันในช่วงซัมเมอร์ว่า มันจะเป็นไปอย่างที่แฟนๆของอาร์เซนอลคาดหวังไว้หรือเปล่า
ครับ
รอลุ้นรอเชียร์แล้วรอติดตามแล้วกันนะครับส่วนวันอาทิตย์นี้นะฮะอ่าสิบหกมีนาคมนี้นะฮะไปเจอก๊อตแล้วก็เพื่อนๆของเขาได้นะครับที่
ครับ
The Trap นะครับเกษตรนวมินทร์นะครับเดี๋ยวขึ้นรายละเอียดได้สแกน
ใช่
คิว อาร์ Code ตรงหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
มาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งได้เลยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
อืม
เข้าไปแล้วก็อ่ะเครื่องนงเครื่องดื่มจัดการได้เลย
จัดการได้เลยแล้วก็
โอเค
มาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งได้เลยครับมีกิจกรรมก่อนเกมพักครึ่งหลังเกม ครบถ้วน
อ่าแล้วก็จะได้รู้ว่าโปรเจกต์หลังจากนี้ก๊อตกุนเนอร์กับ
อืม
Main Stand จะมีอะไรบ้างนะครับ
ครับตื่นเต้นมากอืม
น่าตื่นเต้นอย่างที่ก๊อตบอกแน่นอนนะครับฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันฝากแฟนปืนไว้ด้วยแล้วกันนะครับไปวันนี้ไปก่อนขอบคุณก๊อตมากนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่ยาขอบคุณครับ สวัสดีครับผม